เริ่มเรื่องมาก็ได้มีกลุ่มนักเรียนเกเรกลุ่มหนึ่งที่ชอบดักแกล้งเพื่อนๆอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนตอนพักกินข้าวเที่ยงหรือแม้กระทั่งตอนหลังเลิกเรียนอยู่เป็นประจำทุกวันจนเพื่อนๆที่โรงเรียนเริ่มเอือมระอากับพฤติกรรมของนักเรียนกลุ่มนี้จนกระทั่งลูกของผอ.ของโรงเรียนได้ย้ายมาเรียนที่นี่ทุกอย่างก็ดูเปลี่ยนไป เพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่เธอจะย้ายโรงเรียนมาที่นี่เธอก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาของทางโรงเรียนที่พ่อของเธอที่เป็นผอ.ของโรงเรียนแห่งนี้ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียนกลุ่มนี้ให้เธอฟังจนมันทำให้เธอนั้นอยากจะย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เพื่อที่จะช่วยพ่อของเธอนั้นจัดการกับนักเรียนกลุ่มนี้ที่ชอบสร้างปัญหาอยู่เป็นประจำทุกวันเธอก็เลยอยากจะมาช่วยเป็นหูเป็นตาให้พ่อของเธอ อย่างในวันนี้ก็เช่นกันหลังจากโรงเรียนเลิกก็ได้มีนักเรียนคนหนึ่งกำลังแกล้งเพื่อนอีกคนไม่ให้กลับบ้านแต่โชคดีที่เธอเดินผ่านมาเห็นและได้บอกให้นักเรียนคนนี้หยุดแกล้งเพื่อนและเธอได้บอกให้เพื่อนที่ถูกแกล้งกลับบ้านไปแล้วหลังจากนั้นเธอก็บอกให้นักเรียนคนนี้เลิกพฤติกรรมแบบนี้ซะหลังจากนั้นเธอก็ได้บอกให้นักเรียนคนนี้ให้เดินตามเธอมาและเธอก็ได้บอกให้เขานั่งลงแล้วนักเรียนคนนี้ก็ทำตามที่เธอบอกแต่โดยดี